สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ออกกำลังกายเช้านี้ครับผม <laughs> อ่า ขุดย้ายต้นประดู่นะครับ เพื่อนๆเห็นต้นนี้ไหมครับเนี่ย ประดู่ป่านะครับ น่าจะเป็นต้นแม่นะครับตัวนี้เพราะว่า อ่า มีต้นเล็กๆงอกเยอะแยะเลยครับ อาจจะเกิดจากเมล็ดที่เขาปลิวลงมานะครับ โดนฝนก็งอกนะครับ ผมก็ทำการขุดย้ายออกนะครับ เผื่อเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำ อะไรต่อไปนะฮะอ่าก็ ถ้า คิดอะไรไม่ออกเราก็ย้ายต้นไม้ไปไว้ริมๆนะครับ <laughs> ก็ทำการขุดนะครับ อ่าขุดไม่ให้ตุ้มแตกนะครับ ก็ขุดหลุมวางเขา ธรรมดาธรรมดาไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ อ่าเดี๋ยวฝนมามันก็จะ ทำเป็นหลุมหน่อยนะครับจะได้รองรับน้ำฝนได้นะครับ ปลูกทีหน่อยไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเดี๋ยว ธรรมชาติเขาจะ คัดสรรอีกทีนึงนะครับเพราะว่าต้นไม้ ไม่ได้รอดทุกต้นนะครับ อ่า ผ่านไปสัก สี่ห้าปีนะครับ หลังจากธรรมชาติคัดสรรแล้วเราก็มาคัดสรรธรรมชาติอีกทีนึงนะครับต้นไหนไม่สวยก็ตัดออกนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ